ไปสมัคร YouTube Premium รอเลย เนาะแล้วก็สามารถดูได้ทั่วโลกได้ทุกประเทศเลยนะที่มี YouTube นั่นเองนะคะ
ใช่
อันเนี้ยทุกคนอยากจะบอกนะว่าป๊าป๊าเราก็ใจดีมากๆนะคือแฟนหรือว่าแฟนคลับที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้วเขาจะหรืออยู่ต่างจังหวัดที่เดินทางลำบากในการที่จะมาดูตาม โรงภาพยนตร์อาจจะไม่สะดวกอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบมีการพูดคุยกันแล้วป๊าป๊าโอเคงั้นเราก็จะลงทาง YouTube Premium เพื่อที่จะเข้าถึงทุกคนได้ทั่วโลกแล้วก็อยู่บ้านก็ดูได้อยู่ที่ทำงานก็ดูได้อยู่ที่ไหนก็สามารถดูซีรีส์เราได้พวกเราตั้งใจมากๆเลยทุกคนมีน้องๆร้องไห้ก็มีเล่นไม่เล่นกลัวเล่นไม่ได้เล่นไม่ถึงแบบมันท้าทายความสามารถทางด้านการแสดงมากๆแล้วพวกเราอ่ะ
จะบอกว่ามันเป็นเรื่องแรกคือกดดันมากในบางฉากที่ต้องใช้อารมณ์คือแบบ
อืม
เราไม่เคยใช้อารมณ์ในการเราไม่เคยทำซีรีส์ไม่เคยเล่นซีรีส์มันต้องใช้อารมณ์ยังไงให้มันเข้าถึงให้คนแบบคนดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเรากำลังรู้สึกแบบนี้อยู่นะคือ มันยากตรงนี้จนแบบฉากสุดท้ายอ่ะพี่ฟ้า ร้อง
อืม อืม อื
อย่า
ม
spoil ใช่ไหม อันไหนเมาส์มอยถึงชมพูแล้วก็หนูดีนี่เป็นไงบ้าง
อื
การ acting ของพวกนางสองคน
ม
ดีนะ
ดูดีร้องไห้อ่ะ
หนูดี
จริงเหรอ
พูดให้ฟัง
ร้องไห้อืม
หนูดีร้องไห้เพราะหนูดีพูดว่าอันนี้ไม่รู้แต่ว่าพี่ซันเล่าให้ฟังพี่ซันบอกว่าไปให้กำลังใจน้องหน่อยก็เลยถามว่าให้กำลังใจเรื่องอะไรตอนช่วงที่พวกหนูไปถ่ายกัน
อืม
บอกว่าน้องแอบกดดันแอบเครียดเพราะว่า
อืม
อืม
กลัวแบบกลัวตัวเองแบบเป็นเขาเรียกว่าแบบไม่อยากใช้คำนั้นแบบ
กลัวเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยตัว กลัวตัวเองแบบทำ
เล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้
เออ
ก็เลยแบบแอบเครียดอะไรอย่างเงี้ยแต่เท่าที่เราดูก็รู้สึกว่าหนูดีเล่นดีนะ
อืม
อืม
คือด้วยความที่ว่า
ดีเลย
ตัวละครอ่ะมันถามว่ามันต่างไหมมันก็ต่างนะกับตัวตนหนูดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่พอนางเล่นในเวของลาลินอ่ะมันรู้สึกว่าแบบเอ้ยนี่มันไม่ใช่แบบไม่ใช่ตัวตนของหนูดีในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันสามารถทำให้เรามองออกได้เป็นสองคนอะไรเงี้ยสอง
อืม
character ได้อย่างเงี้ย
แต่ว่าสำหรับในมุมมองพี่คนโตสุดนะมีความรู้สึกว่าแต่ละดูในแต่ละคนที่เล่นอย่างเงี้ย เก่งแล้วเพราะว่าแต่ละคนคือมีเวลาในการเรียนการแสดงน้อยมากๆแล้วซีรีส์อ่ะมันเล่นยาก
อืม
กว่า สำหรับพี่ฟ้านะเล่นยากกว่าละครเพราะละครมันคือ over acting ไปเลยแต่ซีรีส์มันต้องมีความ real อยู่อ่ะมันต้องมีความเป็นจริงอยู่หมายถึงว่าเล่นยังไงให้มันรู้สึกว่ามันดูจริงอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่ over acting ที่แบบ over ไปเลยเล่นใหญ่ไปเลยให้มันดูเป็นละครอะไรเงี้ย
แล้วด้วยความที่ซีรีส์ของเราก็คือมันไม่ได้มีแค่มุมกว้างไงมันมีมุมหนึ่งกว้างมุมกลางมุมแคบมุมแค่ตรงนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์คือมันต้อง
หลาย take หลาย take
continue รอระหว่างรออะไรเงี้ยคืออารมณ์มันต้อง
เสถียร
continue ต้องรู้สึกว่า เราต้องเล่นเหมือนเดิมอ่ะขนาดแบบแค่วิธีการยกมือถ้าสมมติว่ามุมกว้างยกฝั่งซ้ายแล้วมุมแคบยกฝั่งขวาก็ไม่ได้นะมันต้องมีความแบบ ไปด้วยกันหมดเลยอะไรเงี้ยนี่ก็คือความท้าทายอย่างหนึ่งเหมือนกัน
หลายซีนหนึ่งเล่นหลาย take อารมณ์ก็ต้องเสถียรกันอะไรเงี้ย
อืม
ให้มันแบบว่า continue กันอย่างที่น้องบอกแต่สำหรับพี่ฟ้าคิดว่าหลังจากซีรีส์จบไปแล้วทุกคน จะไปได้ไกล เพราะว่า character ของแต่ละคนชัดมากๆแล้วก็ เชื่อว่าจะสามารถทำให้แฟนคลับแบบยิ้มไปด้วย บางวันบาง EP อาจจะร้องไห้บาง EP อาจจะยิ้มบาง EP อาจจะหัวเราะมันจะหลากหลายอารมณ์มากๆเลยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
เผลอๆในหนึ่ง EP ก็คือมีทั้งสามอันเลย
ก็เรียกว่าคนดูเป็นไบโพล่าไปเลย
นี่ก็จะเป็นไบโพล่านะตอนถ่ายอะ
เพราะว่ามันต้องถ่ายแบบ
ไมเกรนขึ้นเลยอะ
อ่ะฉากนี้เรายิ้มอีกฉากหนึ่งเราต้องโกรธอีกฉากหนึ่งเราต้องอะไรอย่างเงี้ยคือในหนึ่งวันหลายอารมณ์มาก YouTube เป็นแบบไหนเราต้อง
YouTube เป็นแบบไหนไม่รู้จัก แอป YouTube หมายถึงว่าสามารถโหลด
หมายถึงเขาหมายถึงพรีเมียมหรือเปล่าแบบทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวรอไว้เดี๋ยวตอนนั้นเดี๋ยวจะมีวิธีการบอกนะครับ
เดี๋ยว ไม่เป็นไรนะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะสมัคร YouTube Premium ยังไง YouTube Premium คืออะไรเดี๋ยวช่วงใกล้ๆที่ซีรีส์เราถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วใกล้จะ on air เดี๋ยวเราจะมาแจ้งวิธีในการที่จะสมัคร YouTube Premium ให้นะจ๊ะ
อืม
โอนแล้วน่ารักที่สุดเลย ในระหว่างที่พูดคุยสามารถ F ของกันได้เรื่อยๆเลยนะคะเนี่ยบอกแล้วมันกินแล้วมันหยุดไม่ได้
หนูถามเผื่อแฟนคลับด้วยว่าซีรีส์เราจะมีเพจไหม
มือ
อ่ะเดี๋ยวมีทำเพราะว่าเห็นแฟนแบบมีมาคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเนี่ยจะเป็นแบบว่า รอคุยกับทางผู้ใหญ่อีกทีแล้วเดี๋ยวจะมานั่นอีกทีหนึ่งอะไรที่แฟนๆเรียกร้องมาว่าจะเป็นทั้งเพจหรือว่าจะมีในเรื่องของการโฆษณาหรือว่าบางซีนมาให้แบบแฟนคลับดูเนี่ยเดี๋ยวจะรอคุยกับผู้ใหญ่แล้วก็ค่อยๆทำนะครับยังไงอดใจรอนะ
อย่างซีนที่พี่ฟ้าตัดลงไป4 วิอะที่ทวิตเตอร์เมื่อเช้า
อืม
อย่างซีนนั้นอะ มันมีความหลายอารมณ์มากมันมีทั้งแบบ เหมือนจะเสียใจไหมแต่ก็ดีใจมันมีเหมือนการร้องไห้ที่จะต้อง ร้องไห้ก็มีหลายแบบอีกร้องยังไงให้ดูดีใจหรือร้องยังไงให้มันดูเสียใจหรือร้องยังไงให้มันดูคิดถึงร้องยังไงให้มันดูแบบ มีความสุขมันมีหลากหลายร้องไห้มากๆช็อตที่ตัดไปสั้นๆนั้นอยากให้ทุกคนเห็นว่า ซีรีส์เรื่องนี้มันจะมีความแบบดราม่าที่มันจะเป็นดราม่าที่บางทีแบบมีปนแบบ happy แบบปนแบบความสุขลงไปด้วย ฉากช็อตแล้วน่ะ
ช็อต
ฉากนั้นก็เป็นฉากที่สำคัญ อีกฉากหนึ่ง
ใช่ใช่สำคัญอันนึงเลย
อืม
จะเป็นฉากที่ พลิก
เหมือนจะ
พล็อตเรื่อง
เปลี่ยนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พลิกพล็อตเรื่อง
แต่มันไม่ใช่จบนะมันไม่ได้
อืม
แต่ยังไม่ได้จบอันนั้นไม่ใช่ฉากจบฉากจบมันจะ
ถึงจบ
โอ้ยตัวแฟนเข้ามาเยอะมาก อันนี้แบบแอบถามเอง หลายคนบอกว่าเออถ้าเกิดแบบว่า อันนี้เรา พูดในมุมของการถ่ายซีรีส์แบบจริงจังไปแล้ว แล้วมุมหลุดๆล่ะ เราแบบว่าใครที่เป็นเจ้าแม่แบบว่า take หลาย take มากที่สุดเลย ในสี่คน
ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่ฟ้าเจอหนูดี
<laughs> จริงเหรอ
เมื่อนั้นแหละ
มากสุดกี่ take ที่แบบว่าพลาดแล้วถ่ายใหม่
โห
เมื่อวานไงเอ้ยเมื่อวันก่อน ป่ะ
เราก็ด้วย จะไม่ได้ไง
เช็คไหน
เราจะชอบติดไอ้นี่ไงแบบ ฉันมีอะไรจะบอกเธอ
เช็คไหน
หลายเทคอยู่ แต่ว่ามันหลุดแต่มันเอามาใช้ได้อ่ะ
อืม
ขำกันในเซตนะแต่ว่ามันเอามาใช้ได้เพราะมันดูเรียว
อืม
มันดูน่ารักดีอะไรเงี้ยแต่กับหนูดีอ่ะมันจะมีความแบบเราจะรู้อยู่แล้วไงแบบหนูก็จะมีความแบบเราจะถ้าแซวแบบเป็นเลขาด้วยใช่ไหมก็พยายามบอกหนูดีว่า มันบอกว่ามันไม่น่าหันมามองหน้าหนูเลย
ตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้ว กำลังเครียดกันอยู่เลยกำลังแบบเข้าถึงอารมณ์สักพักครูให้มองหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยขออนุญาตเล่านะคะครูให้มองหน้ากัน มองใครก็ได้แค่ก้มแล้วก็มองอย่างเงี้ยแล้วห้ามขำคือต้องมีสติแล้วก็พูดบทที่เราจำเอาไว้ สักพักหนูก็มองพี่ชมไม่เท่าไหร่ มองพี่ฟ้าไม่หนูดีไม่แต่เมื่อไหร่ที่หนูดีพี่ฟ้ามองหน้ากันอะ แล้วสองคนนี้ก็ขำอะกลายว่าหนูกับพี่ชมก็ต้องแบบฮึบ อย่าขำเดี๋ยวโดนดุ
มันหลุดไป อยู่ดีออกไม่ได้แล้ว ในเรื่องมันดันเล่นเป็นเพื่อนกันด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลย มีฉากหนึ่งที่เราจะต้อง แบบ อันนี้พูดได้เป็นฉากแบบสั้นๆเป็นฉากหนึ่งที่เราแบบจะต้องโมโหและโกรธแทนเพื่อนกัน
อืม
4คนใช่ไหมก็คือจะมีลลินเชอรีนมีนาแล้วก็
เดียน่า
เดียนา เดียนาคือชมพูลลินก็คือหนูดีใช่ไหมเชอรีนก็คือชาลอตและพี่ฟ้าคือมีนาแล้วก็นั่งกันแล้วก็ ด้วยความที่มีนามันจะเป็นเด็กต่างจังหวัดอะมันจะมีความแบบ
ไม่รู้อีโนอีเน่ background ของเพื่อนสามคนอะไรเงี้ยแต่สามคนเนี้ยคือรู้กันอยู่รู้ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
สามคนก็จะเป็นเพื่อนกันเพื่อนรักกันเลยอยู่ในวงการช่วยเหลือกันแต่เราจะเป็นเหมือนเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็เป็นเด็กที่เพิ่งเข้ามาอยู่ในแก๊งเราจะมีความ
เพิ่งเข้ามา
wannabe แบบเล็กๆอะความแบบว่าเพื่อนทะเลาะกันแล้วเราอยากช่วยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว acting มันจะต้อง over กว่าคนอื่นแล้วเราไม่รู้ว่า เฮ้ยการปกป้องเพื่อนมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วเรา over acting
ทำยังไงเลยหนูลองทำแบบนั่นดู ดูโทรศัพท์อยู่แล้วโมโหแบบ
เพื่อนจะต้องมึงมันเป็น feel แบบมึงจะต้องออกไปเจอมันแล้วนะ
เดี๋ยวมึงเจอกูอะไรเงี้ย
เพื่อนแล้วเราก็ได้แต่ support สาย support อะไรเงี้ยก็จะแบบ เจอเพื่อนแน่ อย่างเงี้ยทางที่หน้าทุกคนคือหน้า
ไม่ใช่พี่ฟ้าอย่างงี้
แล้วหน้าทุกคนคือพร้อมตบแล้วอะหน้าแบบหน้าทุกคนจริงจังแบบ หน้ายังไงนะ ทุกคนจะเป็น feel นี้หมดเลย3คนแล้วกล้องมันจะค่อยๆ pan มาทีละคนเนี่ยแล้ว pan ไปที่แบบหน้าชาลอตคือพร้อมตบแล้วเดียน่าคือพรุ่งนี้เจอกูแน่
อืม
หนูดีก็คือแบบมึงอย่ามายุ่งกับเพื่อนกูแล้วตัดภาพที่หนูคือ
น่า
แบบคือแบบไม่รู้จะต้องโกรธยังไงแบบเห็นเพื่อนโกรธเราไม่รู้จะโกรธยังไงอะไรเงี้ยแล้วหนู
ทำให้หนูนึกถึงไอ้นี่เลยอ่ะไอ้ชาวีอ่ะ อ๋อ กับพี่ฉากนึง ที่เราเข้าด้วยกันแล้วก็แบบพูดได้ว่านี่ชวนนี่ไปกินข้าวใช่ไหมเสร็จทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่า เราพูดถึงชาวีก่อนแล้วแบบ เธออะไรอย่างเงี้ยแบบสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้ว
ฉันมีอะไรจะบอก
แล้วหน้านี้แล้วคือมันต้องจ้องหน้ากันอ่ะคือแบบโอ้หลายเทคเลยนะวันนั้นอ่ะ
สนุกสนุก
5-6 เทคเลยอ่ะ
นี่แค่ห้าวันนะยังไม่ถึงครึ่งเรื่องเลย
โอ้ยไมเกรนขึ้น
ไมเกรนขึ้นเนี่ย
อ๋ออีอ๋อ
ไมเกรนจะขึ้น นี่แค่5 วันนะ แต่เดี๋ยววันที่ 17 18 ปะจะต้องถ่ายอีก2
เอาหนังไปยิงครับ
วันก็คือ
ติดกันเลย
ครึ่งเรื่องพอดี
แล้วก็จะมีวันที่ถ่าย3วันซึ่งอาทิตย์หน้าเนี่ยพูดได้ป่ะว่าไม่ได้มีแค่4คนแล้ว
พูดได้พูดได้
ก็จะมีตัวละครเพิ่มแต่ไม่บอกว่า
หลายๆคน
อืม
เป็นใครนะคะก็มีตัวละครเพิ่มเข้ามาอีกเนาะ
แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครที่อยากให้ทุกคนติดตามเพราะมันน่ารักมากเลยคือน้องชายมีนา น้องชื่อในเรื่องก็คือตุล
อืม
อันนี้ไม่ได้เข้าด้วยกันก็เลยแบบ
นั่นเองนะคะ ตุลมันมีความน่ารักมากแล้วผู้กำกับบอกว่าเหมือนพี่น้องที่แบบว่าเหมือนเป็นพี่น้องกันจริงๆเพราะว่ามีความเข้าขากันมากอะไรเงี้ย
ไม่รู้
ครอบครัวมีนามันเป็นอะไรที่ มันมี character ที่น่ารักมากๆสำหรับ feel แบบเด็กต่างจังหวัดทั้งตัวตุลเองอะไรเงี้ยเนี่ยแหละมันก็จะมีพล็อตเรื่องที่ของแต่ละคนไม่เหมือนกันมาจากพื้นฐาน ไม่เหมือนกัน รอติดตามดู
อ่ะรอติดตาม อ่ะพักเบรกซีรีส์ขายของ
พอแห้งละ
กวนโปนเขา
ทวนโปร
แต่บอกเลยนะว่าฉากสุดท้ายพวกเราทุ่มทุนสร้างมาก ตอนแรกผู้กำกับถามพวกหนูก่อนว่า
อืม
ไม่ถึงขั้นเรียกไปคุยหลังมอนิเตอร์แล้วแบบให้ทุกคนออกหมดเลยอ่ะแล้วบอกว่า
เรียกไปคุยอย่างไม่ต้นละไล่ทุกคนออก โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
นั่งคุยกันเลยแบบจริงจังเลยอะไรเงี้ยบอกขอเถอะพี่อยากให้มันเป็นภาพในหัวจริงๆแบบ
ไม่แต่เราดูในมอนิเตอร์แล้วเราก็รู้สึกว่ามัน
รู้สึกว่า มันควรค่าแก่การ
อืม
ลงทุนอ่ะ
ได้มากกว่านี้อะไรเงี้ย
อยากดูแล้วนะ
ฉากสุดท้าย
อยากดูเลยอ่ะ
อยากดูแล้วนะ
แล้วเคยโดนพุ่มกับดุไหม
ไม่นะไม่เชิงดุนะ รุนแยกไม่ออกว่าเขาดุหรือเปล่าอ่ะเพราะว่าเขา character
<laughs> ว่าจะดูดุหรือถูกไม่รู้ว่าเขา
ดู
ไม่
ดุ
ไม่ออกว่าดุไหม
ยังไม่ถึงขั้นดุเพราะว่าเหมือนถ้าเรายังเล่นไม่ได้อะช่วงกลับก็คือจะมาเล่นให้เราดูแล้วก็บอกว่ามันต้องแบบใส่อารมณ์ตรงนี้เข้าไปอีกนิดนึงแล้วมันจะได้นู่นนี่นั่นก็คือจะเล่นให้ดูแบบ ใกล้ชิดก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้ายังเล่นไม่ได้ก็จะเปลี่ยนเป็นซีนอื่นก่อนที่ง่ายก็เหมือนตอนแรกซีนแรกวันแรกมาถึงอะไรเงี้ยก็ยังเล่นไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นซีน่อื่นที่มันค่อยๆกลืนลงไปก่อนแล้วก็เนี่ยเพิ่งมาถ่ายซีนเปิดได้เมื่อวันก่อนเอง
ใช แล้วเขาก็จะถามนะว่าปัญหาของพวกหนูคืออะไรในการถ่ายของแต่ละคนเนี่ยพูดเลยว่าปัญหาของแต่ละคนคืออะไรอะอย่างหนูดีบอก
อืม
ไม่อาจจะไม่ขึ้นกับชุดสีขาวขอในการแสดงอาจจะแบบหลีกเลี่ยงการใช้สีขาวอย่างหนูเนี่ยแบบถ้าเป็นช่วงเช้ามากๆอารมณ์กับตาจะไม่ได้เพราะช่วงเช้าเป็นคนตาบวม อารมณ์อาจจะไม่ได้อาจจะขอช่วงแบบหลังแบบ 8-9 โมงไปแล้วในการสตาร์ทการถ่ายเนี่ยก็มีคือก็จะมีการปรับกันก่อนแล้วก็ช่วงแรกๆเหมือนพี่ชีวินเขาก็ยังหา character พวกเราไม่ค่อยเจอเนาะ หลังๆอะเริ่มเจอแล้ว